อาตาปออูปูกออีกีกออากาอีกา
อ อ ต่อเต่า
ตออาตาดออีดีตาริ บออีบี
ปอปอปลา
ปอปอ
ปออีปีดออี
ต่อเต่า
ตออีตี
ออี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 
สระอี ต่อสระอี
ตอ อีตี
อ่าปี
ปิ
ปี
ปีติ
อ่า
ถูกต้องถูกต้อง
ปีติ
ถูก
อ้าวปีติคนนั้นเนี่ย
ปีมีมีปีติอิ่มใจความอิ่มใจปีติ บออีบิ
บออีบี
เฮ้ยชี้ผิดตัว
บอใบไม้ดิ
บออีบีดออารา บิดา
แปลว่าพ่อ
พ่อ
ถูกต้องออ่าง
ออาอาดอดีดี
เฮ้ย
เฮ้ย
อารี
สระอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยู
สระอะสระ
อ
สระอะไร
อูอู
เฮ้ยเอาไงออ่างอ
ดอ
อันแรก
อ อาอาดออูดู
อ่า
ตาดู
ถูก
ปออูปูดออุดุปูดุ
โอ้โหมันดู
ถูก
ดอ
เลย
อุ
อืม
สระอุหายไป
โอเค
อ่าอ่านออ่าง
ต่อ
อ อุอุ บอ อา
บออะ
บอ
บอ อะ บะ
อุ
อุปะ
เออถูกต้อง
อุบา
อุบะไม่ใช่อุบะ
อุบาลนี
นี่นี่อ่ะ
บานี
พอ
กอ
ชี้เลย ก็
อะไรนะ
ก็กอสระอะไร
กอ
ชี้ชี้อะไรกอไก่อันทีละตัวกออากะ
กอ อะ กะ กอ
เฮ้ยเฮ้ยปอปลา
อิ ปออีปิกอปิ
เฮ้ย กอนี่กออะ
กออะกะ
ก็กะนี่
กอ อะกะ
ก็กะกะ
กะ
ปอ
ปออี
เฮ้ย
บออี
ปออีปิ กะปิ
กะปิอะไร
ดอ
กะปิดี
น่า แต่ไม่เน่าใช่ไหม
กะปิดีไม่เน่า
ถูกต้อง
เน่านิดเดียว
เออเออเอาเอาเอาให้จบเลยแล้วจะได้โกนหัว
แม่
จะได้โกนหัวเร็วๆ
เขา เขากินของเน่าๆได้เลยนะ
อ้าว
กินของเน่าๆแบบหนึ่งวันอะ
แล้ว
จะโกนหัวกับปีดีแล้วอ่ะต่ออี
หน้าหนึ่งวัน ตออีตี ปอ ตออีตี
ต่ออะ
ตออีตี ตออีตีตอ
อะ
อะตะตีตะ
อ
ปู
อะอะไรนะ
ตีตะปู
อย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ติ้งติ้ง
เออ
ใช้แบบนี้
ฮะ
แบบนี้ก็ค้อน
อ๋อ
อ่ะเร็วๆเดี๋ยวไม่เข้มไม่เข้ม
อ๋ออ่าตะปูต้องใช้ค้อนนะถูกต้องถูกต้อง
ตะปู
อ่าต่อไปต่อไป
ดออูดูดูอีกา
อ่าอ่าถูก <laughs> ต่อเลย สะกด สะกดให้ได้ยินด้วยต่อ พูดในใจได้ไง
ตออาตากออากา อะไรเนี่ย
ก็อ่าน
ออะอะ
เฮ้ยสะ
ออาอา
ออาอา ตะ
ตา
ตออาตะ ตะ
ตา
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 กะ
กะ
กะอะไร
ปิ
ตา
ตากะปิปะ ตากะอะไร ตา ชี้เลย
ตา กะ
กะปิ ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่สิเออไม่ใช่ก็โอเค
ตากับอา
อ่าถูกอ่าเออโอเคก็กะปิอะไรก็กะปิ
เออ แม่เก่งจริงจริง เราเร็วจะเสร็จแล้ว
จะหัวเราะให้ใจตากะปิอ่ะตาตาตา
กอ ตอตา ตาอีกาดี
เออเอาถูก จำมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้เลยเนี่ย
อ่าอ่าอ่าอ๋ออี
อ่าไปต่อต่อ
อีกาจะอีกาจะติปู
เอาถูกอ่ะ
อู้
บอ
บิดาดูอีกา
เฮ้ยแล้วจำมาเนี่ยเนี่ยอ่ะต่ออ่ะ เสร็จคำนี้ยาก ต่อตา ก็อากะ
อันนี้นะเออ
ว่าอ่ะ
ตากับอา ตากะอา ตากะอาดูปู
ถูกต้องไม่ใช่กะปิละ
โอเค ไปล้างหัว